เปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนทำยังไงมาดูกันค่ะ พัดลมตัวนี้ลูกค้าให้เอามาเปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนค่ะ ข้อดีของการเปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนนะคะ มันก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของพัดลมเราค่ะ เนื่องจากแบบเป็นบูชเนี่ยเราต้องคอยดูแลหยอดน้ำมันนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกปืนเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยค่ะ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายมากเลยนะคะ ทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มจากเราจะแกะทุกอย่างออกก่อนนะคะ ถอดฝาครอบด้านหลังมันออกค่ะ เราจะไปเจอมอเตอร์ จากนั้นเราก็คว่ำหน้าลงแบบนี้นะคะ ทำการแกะสลักล็อกแกนมันออกค่ะ จากนั้นเราก็จะขันน็อต4ตัว ตรงมอเตอร์มันนะคะ ขันออกแล้วก็จะเปิดฝามันออกมาได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ทำการขันชุดเกียร์ออกได้เลยค่ะ จะได้ฝามันมาแล้วนะคะ เอาทุ่นออกค่ะ มอเตอร์เราก็ค่อยๆเอาออกนะคะ ระวังสายขาดค่ะ เราต้องงัดบูชตัวเก่าออกก่อนนะคะ งัดทั้งหมด4ด้านค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นก็เคาะลงไป มันก็จะออกมาทั้งพวงแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อีกฝาหนึ่ง ใช้ไขควงแบนค่อยๆงัดค่ะ ให้มันตรงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ค้อนตอกลงไปค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีบูชที่แปลงเป็นลูกปืนแบบสำเร็จมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย เราสามารถใส่แทนตัวเก่าได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่บูชไม่ต้องหยอดน้ำมันนะคะ ใส่เป็นลูกปืนไปแทนแบบนี้ แกะออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่กลับไปที่เดิมค่ะ ทำการเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ ใส่ไปให้ไอ้แง่งสี่เหลี่ยมๆเนี่ยมันตรงรู จากนั้นเราก็จะใช้ค้อนเคาะค่ะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมาก เราจะทำทั้งหมด2ฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เป็นลูกปืนมาแล้วเห็นไหม ไม่ต้องใช้แบบบูชค่ะ ใส่มอเตอร์ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ไอตัวบูชที่แปลงเป็นลูกปืนนี่ทางร้านเรามีจำหน่ายนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ใช้ค้อนเคาะเลยค่ะ เคาะขามันให้พับลงไป ทั้ง4ด้านเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ ได้เป็นลูกปืนมาละ เราก็จะไปขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราจะใส่ทุ่นมันลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาครอบค่ะ สังเกตว่ามันลอยเห็นไหมคะ แสดงว่าลูกปืนที่เราใส่ไปใหม่นะมันสูง เราก็ต้องเอาแหวนออกค่ะ ตรงแกนทุ่นมันจะมีแหวนรองมานะคะ เป็นแหวนเก่าของมันคู่ตัวมัน ถอดออกแล้วก็ลองครอบลงไปค่ะ ก็ยังไม่ได้นะคะ มันยังลอยอยู่ เราก็จะค่อยๆถอดเอาแหวนออกค่ะ ทีละข้างนะคะ แล้วก็จะลองใส่ไปครอบลงไปค่ะ มันก็ยังลอยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ หลายมิลอยู่ค่ะ เราก็ต้องถอดออกมาเอาแหวนออกอีกค่ะ ซึ่งของเก่ามันเนี่ยแหวนรองมาเยอะมาก เราดึงออกสองฝั่งไปเลยนะคะ เอาแหวนออกให้หมดเลยค่ะ ลองใส่ไปค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาครอบค่ะ โยกแกนดู มันขยับได้ค่ะ แสดงว่าเราเอาแหวนออกเยอะไปหน่อย ใส่กลับคืนไปสักอันสองอันแล้วกัน แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม ครอบลงไปค่ะ อ๋อ รอบนี้สนิทพอดีเลยนะคะ แกนไม่ขยับ เป็นอันเรียบร้อยเราก็ยึดน็อต4ตัวได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะไปประกอบเฟืองค่ะ ใส่ชุดเฟืองสายลงไปตรงนี้มีน็อตยึด2ตัวค่ะ ทำการใส่น็อตได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนได้แล้ว มาทำการประกอบกันต่อเลยนะคะ ใส่น็อตตรงเฟืองสายค่ะ จากนั้นเราจะไปลองเสียบปลั๊กดูนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่มีติดขัดอะไร เรามาเริ่มประกอบต่อเลยค่ะ จัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะคะ ใส่หน้ากากด้านหน้าค่ะ ตรงนี้มีน็อตยึด3ตัวค่ะ ใส่ไปให้ครบเลย ร้านอยู่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ตั้ง GPS มาที่ฝ้ายการช่างได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยไปใส่ฝาครอบด้านหลังค่ะ อย่าลืมจัดเก็บสายไฟด้วยนะคะ ครอบลงไปเลยแล้วก็ยึดน็อตตรงนี้1ตัวค่ะ ปรึกษาสอบถามอะไหล่หรือส่งเครื่องมือมาซ่อมจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ พอเราใส่น็อตตรงนี้เสร็จเราก็จะไปประกอบตะแกรงด้านหน้ากันนะคะ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมใส่ลิ่มตรงเพลาด้วยนะคะ ที่เราเอาออกเมื่อกี้นี้ ใช้ค้อนค่อยๆเคาะลงไปค่ะ มันไม่ได้แน่นอะไรมาก เสร็จเรียบร้อยไปใส่ตะแกรงกันค่ะ พัดลมรุ่นนี้แปลงจากบูชเป็นลูกปืนง่ายมากค่ะ เนื่องจากว่ามันมีสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาประกอบใส่อย่างเดียว แต่บางรุ่นนี่เราต้องแปลงหลายอย่างเลยค่ะ ต้องคว้านบ่าลูกปืนอะไรมันด้วยนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆน่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าละเอียดมากเลยนะคะ สามารถทำตามกันได้เลยค่ะ ก็มีข้อระวังแค่อย่างเดียวตอนแกะมอเตอร์พยายามอย่าให้ขดลวดมันขาดนะคะ เพราะจากการที่จะเปลี่ยนบูชอย่างเดียวอาจจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์ไปเลยค่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปลอง test กันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ